สวัสดีครับผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับเซลเป็กบูคาร์เซ็นเตอร์วันนี้เซลเป็กจะมาแนะนำรถกระบะวัยรุ่นทำกินนะครับคอกซิ่งนะครับ ก็คือเจ้า Toyota Revo สองจุดแปด คันนี้นะครับเป็นใส่คอกเพลาลอยนะครับคันนี้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนสบายปีแรกนะครับ หกพันสามร้อยห้าสิบหก บาทนะครับ มาชมเลยนะครับว่าคันนี้จะสวยแค่ไหนเดี๋ยวมาชมรอบคันเลยครับอ่าโอเคครับ ด้านในก็จะเป็นออปชั่นฟังก์ชันนะครับอ่ามาพร้อมกับจอ Android นะครับคันนี้นะครับเพลาลอยนะครับคันนี้จะเสริมแหนบโช้คจัดเต็มนะครับ พร้อมวิ่งได้เลยนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก นะครับ สวยๆกันเลยนะครับ ใส่แม็กไปที่แฟนเพจเต็นท์รถบูคาเซ็นเตอร์ได้เลยนะครับ น้องแอดมินยินดีให้บริการครับ เดี๋ยวเซลไปขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม